สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนคลับหมอหลอกหมอลำ เอฟ ซี เสียงวิหค เอฟ ซี น้องอายสกุณาพรสุขุสุคนครับพี่น้อง เป็นจังไดล่ะครับ เมื่อคืนนี้นะครับ หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะครับได้ไปทำการแสดงอยู่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเนาะครับพี่น้องเนาะ เออ ในช่วงนี้เพิ่นก็จะทำการแสดงอยู่จังหวัดศรีสะเกษนี่อยู่ประมาณสามมื้อซ้อนนะครับพี่น้อง อืม ซึ่งมื้อคืนเองนะครับ อ่า ช่วงที่เพิ่นจะทำการแสดงเนาะก่อนทำการแสดงก็เกิดเหตุการณ์ครับพี่น้อง ฝนตกครับ อืม โอ้โหฝนตกหนักครับแต่ว่าไปแล้วก็คือ ตอนนี้ฝนฟ้าก็ตกบ่ตรงตามฤดูครับพี่น้อง เออมันก็ ธรรมชาติของ ภัยธรรมชาตินะครับบางเทื่อมันก็หลีกเลี่ยงบ่ได้เนาะพี่น้อง อืมแต่ว่าการทำการแสดงก็ต้องดำเนินการต่อไป นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับฝนฟ้าก็เป็นใจครับ ฟ้าเปิดครับพี่น้อง ให้หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรและน้องอาอายนะครับได้ทำการแสดงให้พี่น้อง เอฟ ซี ชาวจังหวัดศรีสะเกษได้เบิ่งครับพี่น้อง พี่น้องครับ เชื่อบ่ว่าแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับ ถึงแม้จะฝนตกก็ไปให้กำลังใจ น้องอาอายคือเก่าครับพี่น้องเต็มอะยะครับหน้าเวทีพี่น้อง เออ ฝนนี่บ่ได้มีอุปสรรคสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี ครับพี่น้อง นี่แหละครับ ก็ต้องยอมรับเลยว่าแฟนคลับ เอฟ ซี ชาวจังหวัดศรีสะเกษนี่ครับ ชื่นชอบ แล้วก็ มักหมอลำแห้งเลยครับพี่น้องบ่ว่าแต่วงใดไปเล่นเนาะครับพี่น้องโอ้โหเบิ่งแล้วก็ประทับใจครับ อืม แฟนคลับ เอฟ ซี นะครับเข้ามา ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นคือเก่าครับพี่น้อง บ่ว่าจะไปเล่นอยู่ไสตอนนี้ครับหมอลำเสียงวิหคนี่ มีคนได้เว้ากล่าวถึงกันได้พี่น้อง บอกว่า โอ้โห ตั้งแต่น้องอะอายเข้ามานี่ถือว่าเป็นแม่เหล็กดึงดูดแฟนคลับ เอฟ ซี เด้อครับพี่น้อง เฮ็ดให้หมอลำเสียงวิหคนี่ เกิดกระแสอย่างต่อเนื่องครับ อ่าบ่ว่าจะไปเล่นอยู่ไส นะครับ แฟนคลับ เอฟ ซี ให้การต้อนรับล้นหลามครับพี่น้อง นี่แหละครับบางคนเองก็ยังบ่ทันฮู้ว่าน้องอายเป็นไผจังใดนี่แหละครับ โดยที่คิวงานแน่นเอียดแล้วก็น้องอายได้มีโอกาสได้ขึ้นเวทีอย่างต่อเนื่องครับพี่น้อง ก็สร้าง กระแสให้แฟนคลับ เอฟ ซี นี่ต่างอยากจะเข้าไปเบิ่งความสามารถความน่ารัก ความทะเล่น ไปเบิ่งความสามารถในการแสดงพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นเสียงร้องเพลง บ่ว่าจะเป็นการ entertain อ่าแฟนคลับ เอฟ ซี อยู่หน้าเวที พี่น้องเห็นแล้วก็โอ้โห หลงรัก น้องอะอาย นะครับณซุมื้อนี้บางคนเอง ก็บอกว่าคันบ่ได้เบิ่งน้องอะอายเนี่ย นอนบ่หลับ อ่าตื่นขึ้นมาแต่เช้าก็ต้องเบิ่ง นะนี่ครับแฟนคลับ เอฟ ซี เพิ่นก็ ประทับใจในการร้องการรำการแสดงของน้องอะอาย นะครับ แล้วก็เว้ากันนะครับว่า เวที แสงสีเสียง นะครับ สุดยอดอลังการครับ หมอลำเสียงหกปีสีนี้โดยเฉพาะเครื่องเสียงครับพี่น้อง ได้การ ตอบรับว่าเครื่องเสียง ฟังแล้ว สบายหูแน่นนุ่ม สุดยอดว่าสั่นว่าครับแล้วก็ อ่าแสงสี ก็บ่ธรรมดาครับพี่น้องโอ้โหเบิ่งแล้วสบายตานะครับ อ่าแล้วก็มากไปกว่านั้นครับพี่น้อง การโชว์นะครับของพระเวสสันดรครับ ซึ่งเป็นการโชว์ที่แบบอลังการสุดๆเด้อพี่น้องเด้ออ่านี่ครับพี่น้อง โอ้โห ก็ถือว่า หลายๆหม่อง ก็ให้การต้อนรับและเว้าเสียงเดียวกันว่าปีนี้หมอลำเสียงวิหคนกพงศกร นะครับ สุดยอดนะครับในการร้องการรำนะก็ว่าม่วนแฮง นะครับ อ่าซึ่งหลายๆหม่องเองก็บ่เคย เห็นหมอลำคณะนี้ไปเล่น นะครับ ซึ่งมาปีนี้เองนะครับ พอน้องอาอายเขามาเสริมทัพ เป็นจังใดบาดนี้ คิวนะครับ แน่นเอียดแล้วก็แฟนคลับ เอฟ ซี บางเจ้าภาพเอง ก็มาจ้างต่อได้ครับพี่น้อง นี่แหละครับ คือขันเฮาเฮ็ดผลงานดีนะครับ ประทับใจนะครับแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับผมบอกเลยว่านี่แหละครับ การเตรียม การแสดงศิลปินนะครับ คนอยู่เบื้องหลังหลายๆคนเองบ่ว่าจะเป็นอาจารย์นักดนตรีอ่าที่เล่นได้แบบสมบูรณ์แบบ บ่ว่าจะเป็น ครู อ่าที่สอน ร้องสอนรำสอนเต้นนะครับพี่น้อง อ่าบ่ว่าจะเป็นหัวหน้าผู้นำทีมงานเองนะครับทุกคนนะครับมีส่วนเกี่ยวข้อง ที่จะสร้างผลงาน ให้เป็นที่ประจักษ์นะครับให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้เบิ่งหน้าเวทีแล้ว ประทับใจครับพี่น้อง เออ นี่แหละครับ ซึ่งผมเองก็ได้เข้าไปเบิ่งเพิ่นอยู่สองเทื่อพี่น้อง เออก็บอกได้เลยว่าโอ้ยเป็นไปตามที่แฟนคลับ เอฟ ซี บอกกันเลยว่าสุดยอดในปีซีนี้นะครับ อ่าก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับเนาะ เออกับเขาไปให้กำลังใจเพิ่นก็แล้วกันนะครับ มื้อนี้พี่น้อง เพิ่นก็ยังเรียนอยู่ศรีสะเกษอยู่ได้ครับ อาจจะไปทำการแสดงอยู่บ้านเลาเสนเนาะตำบลบกอำเภอโนนคูนจังหวัดศรีสะเกษซึ่งพื้นที่การแสดงจากเมื่อคืนที่อยู่กันทะลักนะครับ ขยับไปอีกอำเภอหนึ่งอำเภอกับบ่ได้ไกลกันครับอ่าประมาณอ่าบ่เกินห้าสิบกิโลประมาณนี้ครับพี่น้องบ่เกินนี้นะครับเออกะนี่แหละครับ หลังจากที่เพิ่นเล่นอยู่เมื่อคืนเนาะครับ เห็นแล้วว่าแฟนคลับ เอฟ ซี นี่หนาแน่นบ่ธรรมดา แล้วมื้อนี้เป็นคิวของอำเภอโนนคูนนะครับ และเพิ่นก็มีไลฟ์กลุ่มปิดอีกมื้อหนึงนะครับ ก็คือวันที่นี่วันที่สิบนะครับ แล้วก็มื้ออื่นนะครับ วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับ จะเคลื่อนนะครับนำคาราวานจากอำเภอโนนคูนนะครับ ขยับเข้ามานะครับ อยู่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษอีกมื้อหนึ่งครับพี่น้อง ถือว่าเป็นการแสดงอยู่ในจังหวัดศรีสะเกษนี่สามมื้อซ้อนครับพี่น้องบ่ธรรมดาครับ นี่เฉพาะเดือนพฤศจิกาเด้ครับอ่าแต่เดือนอื่นๆนี่ยังบ่ทันฮู้ว่าจะหวนกลับมาศรีสะเกษบ่ก็ยังบ่ทันเห็นคิวงานเพิ่นนะครับ นี่แหละครับ ในพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษเองนะครับ ทุกๆวงนะครับ จะต้องไปเล่นอยู่ในศรีสะเกษอ่าพี่น้องครับอ่ะก่อนจากลาคลิปนี้ไปนะครับก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี เป็นครับอ่าไปให้กำลังใจเพิ่นก็แล้วกันเนาะครับเนาะเออมื้อนี้ก็ให้แฟนคลับ เอฟ ซี อย่าเจ็บอย่าจนให้ร่ำให้รวยเนาะครับเนาะแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวเอคนเมืองศรีฝากกดไลค์กดติดตาม ให้เป็นกำลังแรงใจให้นำด้วยครับเด้อพ้อกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ